ไปเบ่งเงินตาเซ่บอเห็นอีลีน้ำพาน่ะบ่เห็นกว่าว่าต้องออกตัวนี้ละเลยผมหาหาบ่มีมีแต่สองตัวผมจะเอาสามตัวบ่ได้จะเอาสั่งมดก็เอาบ่ได้บ่มีมันตัว้ไหมันจะมีเล็กไม้เล็มันจะมีศูนย์หก ครับถามเพื่อนเออถามเลยผมเดียกมันสิ่งใดจานฟันแดงเลยโอ้วันนี้ป่ะฟันว่าโอ้กะต่ายายฝันมือสีนอนเนาะบ,บทบ่อนั่นหลายเสียผ่านมาหลายพูดครับครับปากของเจ้าของถิมยังสี่เลยครับปากของเจ้าของถิมแลนเลมันเขากันแลนโบด บันนี้ฝันว่าขอกตายายฝันว่าขอลูกหลานว่าลูกหลานว่าตายายเอ้ยประทานให้ลูกหลานเนี้โชคลาภตายายนะลูกหลานกับบุมียังแล้วบุมมี่ยังแล้วก็แนมเบิงเ้งแนกระตาดำดำอยู่นํากันสมือกระตาดำดำยังสิบ,บุมมีแล้ว ก็ท่านในลูกหลานเนี่ยโอกาสซืส่ออยู่ดอกเล็กนะผมมีเงินมีทองบัดรนี้ก็แล้วก็ลงมานอนนอนข้อฟันน่ลีเนาะข้อฟันนิลีวออ่าจะเอาบ่อเล็กเผ่อว่าจะเอาบ่อเหล็กสิมีคนมาซอยแล้วเจ้าบ่ต้องเอาดอกเผื่ อให้ลูกหลานเนี่ยแม่ตายใหญ่ลูกหลานได้ซื้อเออจ้งสันสิให้คนละโตเพป็นวะสามตายใหญ่เนาะคนสามตูคนละโตูละโตูเนาะตัเลขเดียวกันเลยใส่เทียงกันมีหนึ่งหมดว่าอู้มันให้แล้วด้วยติเปิดบอกต้นกระบ,บอกเนาะตาตาซ่ตาตาซ่ให้ เจ็ดหนึ่งสามยายมีให้ศูนย์สามหนึ่งแต่จันให้ศูนย์หกหนึ่งเอาแล้วบันเดตาเซบันรายอย่าลืมอย่าลืมตัวกันเดอร์ผลวาหนึ่งหนึ่งเซวาหนึ่งหนึ่งตัวกันกดิบุก็ตื่นขึ้นมาอู้อีรีพวกนี้มันบอกอีรีมา มือวัดพระบัดนี้อก็จุดทูบอันนั้นมาบอกนกพิว่าเออได้แล้วก็ให้ถือเ้อตายใหญ่บัดนี้ผมก็นั้นปารถนาให้ถือเ้อตายใหญ่กันได้แล้วเพให้เขาให้เขาปลุกปุงปุงปังปังบัดนี้มก็ตัวเบื้องหลังศาลนายยังมืดนอนนอนบัดนี้มก็ติยังมันยังมืดนำศาลนำยัง เงินของตายใหญ่ยังหมดบังเอื้นตื่นอนสาวสิเฮ็ดวามสะอาดแถวนี้เห็นแบงลอยตาเซยอยู่ไต้ศารแบงลอยตาเซมันลงมาได้อย่างไรอยู่ไต้ศารมันก็พับไหวที่จริงมันก็อยู่บนแดนเนาะบันนี้มันก็พับสองพับมันก็อยู่อยู่เนาะก็บอกเงินไผเนาะอลอยหนึ่งเอาออกมาเบ่งบันนี้โอ้ยแบงตาเซคือมันลงมาอยู่ได้ผมยอมมองนี่แหละ ผมว่าตาเซให้ผมเล็กบ่ผมก็เปิดเบิงไม้เล็กแบ่งรอยเปิเบืงแล้วขึ้นไปเบิงเงินตาเซบ่เห็นอหลีนํำพานอ่ะบ่เห็นผมก็ว่าว่าต้องออกตัวนี้แล้วเลขผมหาหาบ่มีมีแต่สองตัวผมจะเอาสามตัวบ่ได้จะเอาทังมดก็เอาบ่ได้บ่มีมัีตัวไหม มันจะมีเลหเล็กไม้เหล็กมันจะมีศูนย์หกหกแปดหนึ่งห้าสองครับศูนย์หกหกแปดหนึ่งห้าสองนี่แหละผมหาหนึ่งห้าสองบ่มีผมหาอยู่หาบ่มีเรือเสื้ออะไรนี่ว่าผมว่าเสือเสื้ออะไรแบลงลอยนี่ลงมาได้ยังไงมาอยู่ไต่สารยังไงอี่ยังกับบ่มี ลมพัดกับบมีลมพัดตรงไปทางอื่นนี่มันอยู่แต่สารยังสี่เนาะไม่ควดมันก็อยู่จังสี่นี่นก็อยู่กลางยังสี่อันนี้ก็เรีนพูดมันนั่นบ่ไอะไรอกมันอยู่วงนั้นนั้นในสารองนี้ผมขึ้นไปเบิ้งตําตาเซกกับโบเห็นแบงนี่โอ้ยมันลงมาได้ยังไงเงินแบงนี่แต่ผมจําได้โดนแล้วแบงนี่ผมเบิ้งตลอด เปิดเบิงตลอดเงินของไปไม้เลขยเงีืยเยียมสัตว์เบิงตลอดผมว่ามันใจตัวนี้แหละแห้งหนึ่งหาสองนี่แหละมันใจแห้งเคลื่อนก้อนๆเนี่ยแหละมันใจศูนย์เจ็ดหกมันนี่เลขมันเขากลราไรมันก็มีหาสามเบาไปกระทุ่มหาสามปะตัวนั้นทิมไปมาทายบ่หายทายได้ตัวนี้ผมบ่มักกวัวมันออกออกตบ่มักบัลนี่ โอ้ยเสียดายหมดเลยสั่เส,สียดนตรีจัก๊กใบดอกเสียอ,อย่าสิลืมเด้ยครับเอฟซี FC เดี๋ยวตัวนี้แหละตัวเด่นหนึ่งห้าสองนี่แหละหมายเลขเอ้ยส,สี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์อ้วหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์แบงล้อยครับนี่นี่นี่ครับครับกาเซ ยายมีตาจันตาซีเอามือขึ้นนึ่งนึงนอ่าสามอันนี่ตาจันตัวนี้ยายมีตัวนี้ตาเซตัวนี้นไปยังจับเลตาซีถ่ายไว้วาปเป็นนี่ตาเซว่าอย่าลืมด้วยตัวกันหนึ่งหนึ่งตัวกันหนึ่งหนึ่งอันนี้ก็ไม้ไม้เล็กแบ่งรอยครับนี่ไทยเด็กไทยที่จริงมันมี เจ็ดตสมัยตะกี้รัตรีนมีเจ็ดโตเนาะส่วมนมันมีหกมันจะมีแปดหกหกแปดหนึ่งห้าสองนี่ไม้ไทยนะครับไทยหนึ่งห้าสองแบ่งร้อยอันนี้สามตัวสามตัว เนที่เขียนมาเลยนะครับของอาจารย์ยาทัของอาจารย์ยาลิงยาเราได้แหละครับที่เป้าอยู่สาตัวล้วกับสองตัวใครจะน้อยว่าเป็นให้เป็นบอกน้อยมันบอกแม่มีตัวไหนเนี่ยตัวนี้ของกาเซีเจ็ดหนึ่งสามนี่ยัยมี่ศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งนี่บันนี้ตาจันศูนย์ห หนึงศูนยกหนึ่งครับก๊เซาอย่าซิลืมตัวปันเด้อหนึ่งหนึ่งครับอันนี้ก็ไมายเลขเดินแบงร้อยครับมันจะมีหกเจ็ดเจ็ดตัวแปดหกหกแปดหนึ่งห้าสองครับครับนี่แหละโครับขอบคุณุยาครับผมครับครสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนี่เห็น้าอ่ะเดี๋ยวผมให็นเป็นบรรยากาศก่อนใครจะมาตอนนี้ยังทันนะครับนอกแถวบวยว่าอีกชั่วอย่าอีกยูรูดไม่มีสัญญาณ